Let it in. Stop resisting. Breathe.
สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง minearea คุณอยู่กับผมไมนะครับ เมื่อเร็วๆเนี้ยมีเกมที่ชื่อว่า daymare หนึ่งเก้าเก้าสี่ แอดไมก็เลยนั่งดูตัวอย่างครับ ปรากฏว่า เฮ้ย ชอบว่ะ มันดูมีความ Dead Space แล้วก็คล้ายกับ Resident Evil แอดไมเลยไปหาข้อมูลต่อในเว็บแฟนดอม แล้วก็มีคนเล่นจบไปด้วยครับ เป็นต่างชาติเล่นทีเดียว หก ชั่วโมงรวดเลย ด้วยความสงสัยของแอดนะครับ ก็เลยหาข้อมูลต่อว่าก่อนหน้า daymare หนึ่งเก้าเก้าสี่ เนี่ย มันมีเกมชื่อ daymare ไหม เพราะว่าแอดไมอยากอ่านเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้ครับ ปรากฏว่ามันมีอะดิ ชื่อว่า daymare หนึ่งเก้าเก้าแปด แปลว่าภาคใหม่เป็นภาคย้อนอดีตครับ แล้วที่แอดไมบอกว่ามันมีกลิ่นอายความเป็น Resident Evil ปรากฏว่าก็จริงครับ เพราะสตูดิโออย่าง Invader ผู้สร้าง daymare ในตอนแรกเขาตั้งใจจะสร้าง daymare ให้เป็น Resident Evil สอง ฉบับรีเมค แต่ก็ถูกทาง Capcom ระงับไป เพราะว่าทาง Capcom ก็กำลังสร้างฉบับรีเมคเหมือนกัน Capcom ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นครับ Capcom ยอมเป็นที่ปรึกษาให้กับ Evader Studio เพื่อทำให้ daymare เป็นเกมของตัวเอง แอดไมอยากทำ daymare หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ แต่พอแอดมานั่งนึกๆดู เราอะควรจะทำภาค หนึ่งเก้าเก้าแปด ก่อนดี เพราะผู้สร้างเขาตั้งใจไว้แบบนั้น ถ้าให้เปรียบเทียบนะ เหมือนคุณดู Star Wars ภาค สี่ ห้า หก แล้วค่อยมาดู หนึ่ง สอง สาม เป็นภาคต้นกำเนิดของ Vader มันจะรู้สึกว่าอินกว่านะครับ คำเตือนตัวละครในเกมอาจจะดูแข็งไปบ้าง เพราะตอนแรกเขาทำแค่ fan-made ครับ แอดไมเลยตั้งใจว่าในคลิปนี้แอดไมจะทำ daymare หนึ่งเก้าเก้าแปด daymare เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ ซึ่งมีเนื้อเรื่องที่สนุกใช้ได้ครับ ทำให้ในวันนี้แอดไมจะมาสรุปเนื้อเรื่อง daymare หนึ่งเก้าเก้าแปด ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมครับ สิบเก้า สิงหาคม หนึ่งเก้าเก้าแปด มีสัญญาณขอความช่วยเหลือจาก Aegis Medical Facility จาก North Fall Island ของบริษัท Hexacore Hexacore นะครับ เป็นบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพขนาดใหญ่
There's a situation in the building that requires... There's been a terrible mishap. I, I think we've been exposed to some kind of gas, a corrosive agent that latches onto the lungs, warping people from inside. Can anyone hear me? For God's sake, please!
แล้ว Hexacore ก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่มือฉมังที่ทำงานภายใต้หน่วยที่ชื่อว่า Hades เพื่อเก็บแคสเตอร์และพอลักสารเคมีและไวรัสที่ผลิตโดย Hexacore เพื่อใช้ทางการทหารครับ ภารกิจนี้ Hexacore อยากได้แค่ข้อมูล แต่ไม่ได้อยากได้ผู้รอดชีวิตครับ เจ้าหน้าที่ลีฟแซนแมนและเลเว่นจึงถูกส่งไปทำภารกิจที่ว่าครับ แต่ลีฟเป็นคนเข้าไปในศูนย์วิจัย
It'll leave Alert five to pick you rubber suckers up upon completion. At which point we'll regroup on platform two. Keep your comms clear as a precautionary measure. Over.
Roger that. Comms clear. En route to primary objective.
ภายในศูนย์วิจัยคนส่วนใหญ่ตายหมดแล้วครับ ซึ่งถ้าตายนิ่งๆก็ไม่ได้อะไรหรอก แต่พวกเขากลายเป็นซอมบี้ สมมุติว่าถ้าลิฟเจอคนที่รอดชีวิต แน่นอนว่าเขาต้องปฏิบัติตามโปรโตคอลของบริษัท นั่นก็คือเก็บให้หมดไม่มีเหลือครับ จนในที่สุดลิฟสามารถเก็บตัวอย่าง พี แอล เอ็กซ์ เจ็ดสามหนึ่ง ทุกอย่างก็ดูเหมือนว่าจะราบรื่นครับ จนกระทั่งแซนแมนแจ้งเข้ามาทางลิฟว่า ลิฟยังไม่สามารถออกไปได้ เพราะว่าเจ้าหน้าที่จากทีมทิศตะวันตกขาดการติดต่อไปทำให้ลิฟต้องไปทำภารกิจแทน นั่นคือโหลดข้อมูลสำคัญผ่าน ดี ไอ ดี ดี ไอ ดี เหมือนเป็น HUD เป็นเครื่องมือหนึ่งครับ ที่ติดอยู่ตรงแถว forearm ของเจ้าหน้าที่ ไม่นานนักลิฟก็มาถึงห้องเซิร์ฟเวอร์และเจอกับวิศวกรคนหนึ่งที่ชื่อว่าจอห์นทำให้ลิฟได้รู้ว่ามีนักวิจัยคนหนึ่งอ่ะพยายามจะขโมยแคสเตอร์ โดยไม่รู้ว่าไอ้นักวิจัยคนนั้นน่ะทำงานให้กับใคร แต่ถึงอย่างไงก็เถอะไวรัสก็หลุดออกมาทั่วศูนย์วิจัยลิฟโหลดข้อมูลจากห้องเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ยิงจอห์นทิ้งครับ แสงปืนน่ะมันแยงตาแต่ออฟตัสเขารักตาคุณ เอานี่ไปออฟตัส Spitfire ขาแว่นบางเบาไม่หนักไม่หน่วง อันนี้มุมมองเวลาใส่ Spitfire Ember ครับ สีมันจะออกเหลืองๆหน่อย ไม้ลองใส่ Spitfire กับ headset โคตรเบาเลยครับ แทบไม่รู้สึกเลย เล่นเกมยาวต่อเนื่อง สอง ชั่วโมง พอถอดแว่นออกมายังรู้สึกไม่หนักตาเลย ถ้าเป็นปกติแอดไมจะเริ่มแสบๆตาแล้ว ตัวแว่นผลิตจาก Xstore Stainless Steel เขาบอกว่าโคตรทน
โอ้ย
ออฟตัสไม่หักไม่แตก แต่ไม่ช่วยให้คุณแรงขึ้น สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด MineArea นะครับ ลดทันที หนึ่งร้อย บาท หลังจากนั้นลิฟก็หนีออกมาได้ โดยมีพันตรีแซนแมนกับเลเว่นขับฮอมารับ
That was close.
H Q, this is Sandman. Agent Lee Bailey. Took off on foot. We're getting the hell out of here and heading back to base.
ลีฟทะเลาะกับแซนแมนครับด้วยความไม่พอใจในอดีตกับภารกิจที่ชื่อว่า Groom Lake Mission ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งภารกิจที่ว่าอยู่ใน Daymare ภาคใหม่ครับลีฟกับแซนแมนเคยทำงานด้วยกันซึ่งในภารกิจนั้นลีฟจำเป็นต้องยิงผู้บริสุทธิ์ตัดกลับมาที่สถานการณ์ในฮอครับมันดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับลีฟพูดประมาณว่าแซนแมนมึงแม่งสบายว่ะแค่ใส่ชุดเท่ๆแล้วก็นั่งสั่งการอยู่ตรงเนี้ยส่วนพวกทหารจริงๆอ่ะต้องออกไปทำภารกิจระหว่างที่เถียงกันนะครับพายุอ่ะมันแรงมากๆจนแซนแมนกลัวว่าไวรัสที่บรรทุกมาจะหลุดเขาเลยจะเดินไปตรวจสอบ ลีฟเอาพอลักทุบใส่หน้าแซนแมนเรเว่นลูกทีมของแซนแมนก็งงสิครับเรเว่นพยายามจะสู้กับลีฟแต่ก็โดนลีฟถีบตกฮอ จนในที่สุดลีฟก็ลั่นไกใส่แซนแมนแต่เผอิญซวยครับปืนยิงโดนแผงควบคุมไม่นานนักฮอก็จะตกลีฟเลยกระโดดลงน้ำเพื่อเอาตัวรอด พอลีฟว่ายน้ำมาถึงที่ชายฝั่งนะครับเมืองคีนไซด์เมืองที่ไวรัสตกใส่คนทั้งเมืองอ่ะกลายเป็นซอมบี้ไปหมดแล้ว ย้อนกลับไปที่เหตุการณ์บนฮอครับระหว่างนั้นมีชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าซามูเอล วอลเกอร์เขาอยู่ที่หอสังเกตการประจำเมืองคีนไซด์และพอมีฮอลำนั้นบินผ่านเขาก็ตกใจสิครับเขาเลยรายงานกลับไปที่เมืองว่าเฮ้ยมีฮออะไรก็ไม่รู้บินผ่านหัวกูไปเลยทางฝั่งเมืองก็บอกมาว่าเออเออโทษทีว่ะพอดีกูลืมแจ้งทางรัฐบาลนะบอกว่าจะมีการส่งของกันนิดหน่อยซามูเอลเขาเป็นคนมีอาการทางจิตแล้วก็มักจะเห็นภาพหลอนนะครับแล้วไอ้การที่ฮอบินผ่านมันทำให้ยากดประสาทของเขาอ่ะหล่นหายไปไม่นานนักซามูเอลก็เผลอหลับเพื่อรอเปลี่ยนให้กะต่อไปมาเฝ้า ยี่สิบ สิงหาคม จนกระทั่งซามูเอลตื่นมากะต่อไปที่ต้องมาเปลี่ยนก็ยังไม่มาครับจนซามูเอลได้รับสายจากภรรยาเสียงที่ปลายสายมันดูตื่นมากแฟนบอกให้เขารีบกลับบ้านมีเรื่องสำคัญจะเล่าให้ฟัง ซามูเอลก็เลยรีบบึ่งรถกลับบ้านครับ พอมาถึงเขาก็เจอกับความจริงที่ว่าแซนแมนที่หิวกระหายได้ลงมือฆ่าแฟนสาวของเขา ในอีกด้านหนึ่งลีฟหนีซอมบี้เข้าไปที่โรงงานแห่งหนึ่งครับ แล้วเขาก็ติดต่อศูนย์บัญชาการเพื่อแจ้งให้ทราบว่าแซนแมนน่ะทรยศ แน่นอนว่าลีฟมีข้อมูลดาวน์โหลดที่สำคัญจากห้องเซิร์ฟเวอร์กับตัวอย่างพอรัก ทางการน่ะเลยบอกให้ลีฟไปรอที่โรงพยาบาลในเวลา สิบจุดสามศูนย์ พี เอ็ม ซึ่งระหว่างบทสนทนานะครับแซนแมนน่ะก็ดักฟังลีฟอยู่ และซามูเอลก็ได้ยินเหมือนกันครับ
Damn, they cut me out. It does not matter. I know where you're going, Agent Leaf.
หลังจากแซนแมนขับรถออกไปซามูเอลก็ค่อยๆลุกขึ้นเพื่อเดินไปดูภรรยาเป็นครั้งสุดท้าย ซามูเอลตัดสินใจว่าเขาจะแก้แค้นไอ้แซนแมน ไม่กี่นาทีก่อนที่ทีมอัลฟาจะมาถึงลีฟกับแซนแมนก็ได้เผชิญหน้ากันครับลีฟเปิดฉากยิงใส่แซนแมนจนเขาทรุดตัวลงแต่ดูเหมือนว่าแซนแมนจะได้รับผลของพอรักจนเขาอ่ะกลายเป็น superhuman แซนแมนน่ะฉีกแขนของลีฟออกในไม่ช้าลีฟก็สิ้นใจครับคุณจะเห็นว่าซามูเอลซุ่มดูแซนแมนนะครับเพราะเขารู้ตัวว่าตอนนี้เขายังไม่สามารถทำอะไรแซนแมนได้ พอแซนแมนเดินจากไปซามูเอลก็ไปหยิบ ดี ไอ ดี ของลีฟแล้วก็ปืนพกซามูเอลเดินตามแซนแมนจนมาถึงโรงพยาบาลที่นั่นเขาได้คุยกับด็อกเตอร์อาเธอร์ตันคุยกันผ่านอินเตอร์คอมครับด็อกเตอร์บอกว่าแซนแมนน่ะถูกเขากับกองกำลังจับเอาไว้ด็อกเตอร์ขังตัวเองอยู่ในห้องรักษาความปลอดภัยพร้อมกับแซนแมนแล้วก็บุคลากรคนอื่นๆด็อกเตอร์ทำข้อตกลงกับซามูเอลครับว่าจะให้เขาจัดการกับแซนแมนแต่ต้องแลกกับซามูเอลต้องช่วยทำลายหลักฐานที่กล่าวหาว่าเฮกซาคอร์ทดลองกับผู้คนที่อยู่อาศัยในคีนไซต์มานานหลายทศวรรษซึ่งในโรงพยาบาลแห่งนี้จะมีห้องลับต่างๆมากมายถูกซ่อนเอาไว้ครับระหว่างการทำภารกิจซามูเอลก็ได้เดินไปถึงห้องคลอดบุตรซามูเอลก็รู้สึกว่ามันคุ้นๆนะและก็นึกขึ้นมาได้ว่าตัวเขาเองอ่ะเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองของบริษัทเฮกซาคอร์ที่รู้จักกันในชื่อโครงการทรูแมนในขณะเดียวกันแซนแมนก็หนีออกมาได้แล้วก็จัดการกับด็อกเตอร์และทุกคน หนึ่งชั่วโมงต่อมาเลเว่นน่ะยังรอดชีวิต หลังจากได้สติเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในอพาร์ตเมนต์หลังหนึ่ง ในตอนนี้แคสเตอร์ได้แพร่ระบาดไปทั่วเมือง เขาอะตั้งใจจะเดินทางไปถึงจุดฮอตก เพื่อดูว่าแซนแมนน่ะยังรอดไหม ระหว่างทางเดินน่ะเรเว่นก็พบกับศพโจ เพื่อนของเขาที่เปิดร้านขายปืน ตลอดการเดินทางเลเว่นค้นพบศพทหารของฮาเดสที่พยายามจะหยุดแล้วก็ควบคุมการระบาดครับ เช่นเดียวกับเจอหลักฐานที่ว่าเฮกซาคอร์ได้ทำการทดลองกับพลเมืองคีนไซต์ซึ่งทางการสหรัฐเป็นฝ่ายอนุมัติด้วยครับ และที่สำคัญเมื่อรุ่งเช้าทางการจะทิ้งบอมลงบนเมืองนี้ นอกจากนี้นะครับเลเว่นยังเจอกับยาต้านไวรัสที่จุดฮอตก ที่จุดฮอตกเนี่ยแหละเลเว่นได้สู้กับซอมบี้กลายพันธุ์ที่สวมชุดของเจ้าหน้าที่ฮาเดสหลังจากเอาชนะได้เรเว่นก็ไม่ได้เจอศพของแซนแมน เขาจึงรู้ว่าแซนแมนน่ะยังรอดชีวิต เป้าหมายต่อไปของเรเว่นน่ะคือจะไปที่เฮกซาคอร์ครับ เพื่อหาว่ายังมีฮอลำไหนเหลืออยู่บ้าง แล้วก็เพื่อติดต่อกับแซนแมนด้วยครับ เรเว่นกับแซนแมนน่ะตกลงกันว่าจะเจอที่ด้านบนของเขื่อน พร้อมกับฮอเพื่อหลบหนีออกจากเมือง ในอีกด้านหนึ่งนะครับซามูเอลที่ใส่ ดี เอ็น ดี เขาก็ได้ยินทุกสิ่งที่เรเว่นคุยกับแซนแมนซึ่งแน่นอนว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อล้างแค้น ตัดภาพมาที่เขื่อนนะครับ เลเว่นมาถึงเรียบร้อยแล้ว ซึ่งที่นั่นเขาได้เจอกับด็อกเตอร์เมสัน ด็อกเตอร์บอกว่าจุดที่เลเว่นยืนอยู่มีซอมบี้กลายพันธุ์หลุดจากการคุมขัง มันน่ะไล่ฆ่าทุกคน ซอมบี้ที่ว่านะครับก็คือลีฟเนี่ยแหละ หลังจากลีฟตายทีมอัลฟาก็เคลื่อนย้ายศพเขาไปยังศูนย์วิจัย ก็คือที่เขื่อนนี่แหละครับลีฟอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการกลายพันธุ์หลังจากได้รับพอลักและแคสเตอร์ ร่างกายของเขาอ่ะเริ่มงอกขึ้นมาใหม่ โดยมีหนวดงอกขึ้นมาแทนแขนขวา จนในที่สุดลีฟก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง ในฐานะซอมบี้คลั่ง ลีฟยังคงมีสติปัญญาของมนุษย์บางส่วน แต่สูญเสียความสามารถในการพูด ลีฟไล่ล่าเลเว่นไปทั่วเขื่อน จนกระทั่งลีฟได้เจอกับแซนแมนอีกครั้งหนึ่งซึ่งในครั้งนี้คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของทั้งสองคน
Not today, kid. Not today. You've already risked your life far too many times. This time, only one of us is walking away from here alive.
ภาพตัดไปครับ เราก็พออนุมานได้แหละว่าแซนแมนน่ะสามารถเอาชนะลีฟได้ ไม่ก็สามารถพาเลเว่นหนีมายังที่ปลอดภัย พอเลเว่นได้สติ เขาก็ให้ยาต้านไวรัสกับแซนแมน
You alright? Did it work?
ไม่นานนักซามูเอลก็มาถึงซามูเอลเห็นภาพหลอนต่างๆนานาแซนแมนก็พยายามบอกซามูเอลว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้อยากทำร้ายเมียของซามูเอลนะซึ่งไม่นานนักเสียงปืนก็ดังขึ้นแล้วภาพก็ตัดไปครับ
Don't do it!
ในบทส่งท้ายมีการเปิดเผยว่าแซนแมนเป็นคนที่พยายามขโมยตัวอย่างพอลักแล้วก็ทำให้เกิดการระบาดที่คีนไซต์แซนแมนทำงานให้บริษัทญี่ปุ่นที่ชื่อว่าคุโรโนสุซึ่งเป็นบริษัทคู่แข่งของเฮกซาคอร์คุโรโนสุสัญญากับแซนแมนว่าจะรักษาซาแมนธาลูกสาวของเขาที่ป่วยหนักแซนแมนพยายามเตือนซาร่าถึงเรื่องที่จะเกิดขึ้นซาร่าก็คือเมียของซามูเอลเนี่ยแหละครับอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นเทปบันทึกเสียงของซาร่าแฟนสาวของซามูเอล เธอเป็นหัวหน้าโครงการทูแมนที่มีหน้าที่คอยสังเกตการซามูเอลประมาณว่าเหมือนดูสัตว์ทดลองนั่นแหละครับแล้วอาการป่วยของซามูเอลที่เห็นภาพหลอนน่ะก็มาจากผลของการทดลองเนี่ยแหละซึ่งมีเด็กหลายคนที่มีอาการนี้เด็กทั้งหมดที่ว่าก็อาศัยอยู่ในเมืองคีนไซต์เนี่ยแหละครับพอเวลาผ่านไปจากการสังเกตการก็เปลี่ยนเป็นซาร่าตกหลุมรักซามูเอลจนทั้งคู่แต่งงานกัน สรุปแซนแมนทำงานให้คุโรโนสุเพราะลูกสาวป่วยส่วนแซนแมนกับซาร่าน่าจะรู้จักกันค่อนข้างจะซี้ด้วยนะในตอนที่ฮอตกแซนแมนน่าจะมาหาซาร่าซึ่งในภายหลังแซนแมนน่ะโดนความกระหายเข้าครอบงำจนเผลอกินซาร่าครับแอดไมล์คิดว่ามันหักมุมดีนะตอนแรกที่ดูเหมือนว่าลีฟน่าจะเป็นคนหักหลังพอมาดูบทสรุปส่งท้ายเฮ้ยไม่ใช่ว่ะแอดไมล์คิดว่า daymare หนึ่งเก้าเก้าแปด เนื้อเรื่องใช้ได้นะเดี๋ยวใน part ต่อไปแอดไมล์จะมาแปล daymare หนึ่งเก้าเก้าสี่ จักรวาลซอมบี้ที่น่าสนใจจักรวาลหนึ่งครับช่วงแอดไมล์ขายของถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่อง minearea ก็สามารถสมัครสมาชิกได้คุณจะได้สติกเกอร์เท่ๆเวลาคอมเมนต์ส่วนใครไม่พร้อมไม่เป็นไรครับเพียงกดไลค์กับทิ้งคอมเมนต์ก็สนับสนุนช่องเราได้ช่วยหน่อยนะคนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้นแต่ถ้าใครอยากสนับสนุนแอดและทีมงานเป็นพิเศษตอนนี้ minearea มีระบบคอมเมนต์แบบใหม่ที่เรียกว่า Super Thanks เหมือนการ donate ครับเพียงแค่เลื่อนไปใต้คลิปคุณจะเห็นคำว่า Thanks เมื่อกดจะขึ้นหน้าจอให้คุณคอมเมนต์และเลือกจำนวนเงินที่คุณต้องการเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการสนับสนุนเราครับ ตอนนี้แอดไมมีอีกสองช่องนะคือช่อง My อาถรรพ์ช่องที่จะเล่าเรื่องราวสยองขวัญแล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับเอาล่ะช่วงแอดไมขายของก็จบแล้วครับ